อุ้ย ไม่มี <laughs> วินผมคิดถ้ามีทำไมไม่มีร้อน
เราทำเหมือนแบบติดแม่น้ำติดทะเลอะไรเงี้ยเนาะมันมีลมแล้วก็ไฟเราควบคุมค่อนข้างยากลำบากนะครับแล้วก็จะมีแบบไฟฟ้าติดขัดเตาใครร้อนเตาใครร้อนบอกด้วย
โอ เอ็ม จี
น้ำไม่เดือดเลยอ่ะ
เตานึ่งเดือดยังอ่ะ
ไม่เดือดสักที
ไฟช็อต
เออ
ไอ
ว้ายไฟดับ เอาเตาพี่ไหมฮะเตาพี่ไหมใช่หนูไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อทำบุญด้วยอะไรวะวันนี้
น้ำไม่เดือดอ่ะ
ไม่ติดเลยครับหนูว่าหนูหนู flow มากเพราะว่าหนูวาง work plan ไว้แล้วว่าต้องทำอะไร
เฮ้ยทำไมปลั๊กใครดึงปลั๊กเราอ่ะปลั๊กดับอ่ะโอ้ดึงปลั๊กออก
อันไหน
มาดึงปลั๊กแม่ออกเฉยเลยใครดึงวะ
บอลไม่ได้ดึงนะบอลใช้ทางนี้
เออตอนทำมีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะด้วยความที่เราเป็นมืออาชีพนะคะต่อให้มีปัญหายังไงคะก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเชฟค่ะ
Chef on Train.